สำหรับการเจาะลึกในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือแนวคิดเรื่องการสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด ที่ไม่ได้มาจากการทำงานหนักขึ้นนะครับ แต่มาจากการจับมือให้ถูกคน หรือก็คือการสร้างพันธมิตรที่ฉลาดขึ้นนั่นเอง เริ่มกันด้วยคำพูดที่คมคายประโยคนี้เลยครับ มันเหมือนเป็นบทสรุปของทุกอย่างที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย คือมันเป็นการเปลี่ยนเกมครับ จากการคิดแค่ว่าเราจะทำธุรกิจของเราให้ดีที่สุดยังไง ไปสู่การคิดว่าจะสร้างระบบนิเวศที่เอื้อให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันได้ยังไง และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญที่สุดเลยในยุคนี้ที่ใครๆก็มีสินค้าดีๆ บริการเจ๋งๆ กันทั้งนั้น ความได้เปรียบที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไรอยู่ในมือ แต่กลายเป็นว่าใครกันที่ยืนอยู่ข้างเรา นี่คือคำถามใหญ่ที่ผมว่าหลายๆ ธุรกิจกำลังเผชิญอยู่เลยใช่ไหมครับ ว่าในเมื่อตลาดมันแน่นขนาดนี้ ทุกคนก็เก่งทุกคนก็มีของดี แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้เราโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็เติบโตไปได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ คือการพยายามเร่งสปีดด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ยมันมีเพดานของมันอยู่ครับ แต่การเติบโตแบบ สิบ เท่า หรือที่เราเรียกว่าการโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยมันมาจากการใช้พลังของคนอื่น หรือที่เรียกว่า leverage ผ่านการสร้างพันธมิตรที่ใช่ต่างหาก เอาละครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่า strategic leverage หรือพลังทวีเชิงกลยุทธ์กันแบบจริงจังดีกว่า นี่แหละครับคือคำตอบของคำถามเรื่องการเติบโตที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เลย เห็นสมการนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเอ๊ะผมบวกเลขผิดหรือเปล่า จริง ๆ แล้วนี่คือภาพที่อธิบายพลังของ strategic leverage ได้ดีที่สุดเลยครับ มันไม่ใช่การบวกกันแบบหนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง แต่มันคือการสร้างมูลค่าเพิ่มที่มันทวีคูณขึ้นไปแบบที่เราคาดไม่ถึงเลย และนี่ก็คือนิยามของมันแบบชัดๆ เลยครับ มันคือศิลปะของการใช้ connection ใช้เครือข่ายมาเป็นเครื่องมือสำคัญเลย ในการขับเคลื่อนธุรกิจให้ไปได้ไกลขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิมแบบมาก ๆ โอเค พอเข้าใจคอนเซปต์กันแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าครับว่า ถ้าเราจะสร้างพลังทวีแบบนี้เนี่ย มันทำได้ยังไงบ้าง ซึ่งหลักๆ แล้วนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น สาม โมเดลที่น่าสนใจมากๆ เลยครับ มาเริ่มที่โมเดลแรกกันเลยนะครับ Strategic Alliance หรือการเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ อธิบายง่ายๆ ก็คือการจับมือกันเพื่อเข้าถึงฐานลูกค้าของอีกฝ่าย ลองนึกภาพตามนะครับ แบรนด์เสื้อผ้าออกกำลังกาย ไปจับมือกับแอปพลิเคชันฟิตเนสชื่อดัง นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก หัวใจของโมเดลนี้เลยนะ คือการหาพาร์ทเนอร์ที่มีกลุ่มลูกค้าที่เราอยากได้ แล้วก็เข้าไปทำแคมเปญการตลาดร่วมกันเลย อย่างเคสเมื่อกี้ แบรนด์เสื้อผ้าก็อาจจะให้ส่วนลดพิเศษกับสมาชิกของแอป ส่วนแอปก็อาจจะได้คอนเทนต์พิเศษจากแบรนด์ไปลง มันคือการทำ co-branding ที่win-win ทั้งคู่ครับ แล้วก็ได้เจอลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ แทบจะในทันทีเลย มาต่อกันที่โมเดลที่ สอง ครับ Joint Venture หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เจ วี อันนี้จะลึกซึ้งกว่าแบบแรกขึ้นมาอีก step หนึ่งเลย หัวใจของมันคือการเอาจุดแข็งที่แตกต่างกันของแต่ละฝ่ายเนี่ยมารวมกันเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่มันทรงพลังกว่าเดิมขึ้นมา นึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่ามีบริษัทเทคโนโลยีที่คิดค้นนวัตกรรมสุดล้ำได้ แต่ไม่มีช่องทางขายเลย ก็ไปร่วมทุนกับบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ที่มีสาขาทั่วประเทศ ทั้งสองบริษัทก็ตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเลย เพื่อผลิตและขายสินค้านี้โดยเฉพาะ นี่คือการเอาจุดแข็งที่ต่างกันสุดขั้วมารวมกัน เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มทุกอย่างจากศูนย์ และโมเดลสุดท้ายครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าซับซ้อนที่สุดแต่ก็ทรงพลังที่สุดเหมือนกัน นั่นก็คือ Ecosystem Partnership ครับ อันนี้มันไม่ใช่แค่การจับมือกันแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้ว แต่มันคือการสร้างเครือข่ายธุรกิจที่มาเกื้อหนุนกันเป็นระบบเลย ความเจ๋งของโมเดลนี้คือมันสร้างวงจรที่เกื้อหนุนกัน แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ อินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าทำให้คนไปซื้อของที่ร้านค้าปลีก ร้านค้าปลีกใช้ระบบจ่ายเงินของบริษัทฟินเทค ซึ่งบริษัทฟินเทคก็ทำธุรกรรมผ่านธนาคาร เห็นภาพไหมครับ ทุกคนเชื่อมกันหมดเลย ฟินเทคก็ได้ลูกค้าใหม่ ร้านค้าก็ขายดีขึ้น ธนาคารก็ได้ค่าธรรมเนียม ทุกคนได้ประโยชน์ แล้วก็ผลักดันให้ทั้งระบบมันโตขึ้นไปพร้อม ๆ กัน ทีนี้พอเรารู้จักทั้ง สาม โมเดลแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ จากการใช้กลยุทธ์พวกนี้มันทรงพลังขนาดไหนทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับมันขนาดนี้ และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแทบจะทันทีเลยครับ ธุรกิจจะได้ช่องทางขายใหม่ๆ ได้ความน่าเชื่อถือจากลูกค้าของ partner มาเลย แล้วก็สามารถเข้าถึงตลาดที่เมื่อก่อนอาจจะเข้าไม่ถึงได้ แถมยังลดเวลาในการเอาสินค้าออกสู่ตลาดได้แบบมหาศาล ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนสร้างทุกอย่างเองตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เป็นเหมือนไพ่ตายจริง ๆ ก็คือสิ่งนี้เลยครับ พลังร่วมหรือ synergy ที่เกิดจากการผสมผสานจุดแข็งของหลาย ๆ องค์กรเข้าด้วยกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่คู่แข่งลอกเลียนแบบไม่ได้ง่าย ๆ เลยครับ เพราะมันไม่ได้เกิดจากบริษัทเราแค่บริษัทเดียว แต่มันเกิดจากความสัมพันธ์ของทั้งเครือข่าย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ จากทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงคำว่า ผู้ชนะในโลกธุรกิจยุคใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเลย ผมขอปิดท้ายด้วยประโยคนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งมันสรุปปรัชญาของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ได้ดีมากจริง ๆ ในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมถึงกันหมดแบบนี้ชัยชนะอาจจะไม่ได้วัดกันที่ว่าใครแข็งแกร่งที่สุดอีกต่อไปแล้ว และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อครับว่า เส้นทางการเติบโตที่เราจะเลือกเดินต่อไปเนี่ย จะเป็นเส้นทางที่มุ่งไปข้างหน้าด้วยตัวคนเดียว หรือจะเป็นการสร้างระบบนิเวศที่ทุกฝ่ายเติบโตไปด้วยกันครับ